อันนี้มีดที่เท่าไหร่นะ มีดที่สามอันนี้มีดที่สามนะครับแต่ยังไม่ได้ทายาครั้งที่สี่ยังไม่ได้ใช้ฝาสีเขียวเลย กรีดลองทดลองกรีดดูเมื่อเช้าเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้และน้ำยางก็ปรากฏว่า ยังไหลไม่หยุดนะครับหลังจากที่ไม่ได้ออก หลังจากที่น้ำยางไม่ออกมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีกว่า หนึ่งปีกว่าแล้วต้นยางต้นนี้ที่ไม่ออก แล้วก็ได้ใช้ น้ำยาแม็กซี่ มาทาตามที่ ได้ ทดสอบใน คลิปแต่ทำตามที่คลิปบอกมาแล้วก็ปรากฏว่า มีดที่ ทาครั้งที่สามแล้วจะทาครั้งที่สี่ก็ลองทดสอบลองกรีดดู ก็ปรากฏว่าน้ำยางต้นนี้ ไหลออกเยอะมากเลยนะครับนี่ กรีดตั้งแต่เมื่อคืนนี้ยังไหลไม่หยุดเลย รู้สึกว่า ได้ผลดีจริงๆครับ ในอันนี้คือน้ำยางที่ ไหลไม่ตรงร่อง ก็เลย ไหลอาบต้นยางลงมาครับ นี่คือผลงานของแม็กซี่ สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดจริงๆดูน้ำยางนะครับเต็มร่องเลยน้ำยางหนามากอยู่ในร่องนี้ ดูครับดูน้ำยางยังหยดอยู่เลยครับ นี่ น้ำยางยังหยดอยู่เลยนะครับ ดูนะครับ ครับใช้ได้ผลดีจริงๆครับ ได้ผลดีมากเลย ครับ โอ้
เนี่ยฮะ นะฮะ คือตอนแรกอะครั้งแรกเนี่ยมันจะต้องใช้แม่โคสูตรหนึ่งฝาแดงเนี่ยเราก็ทาไปเพื่อเพื่อไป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 ล้างลา ที่ท่อมันในท่อมันเลยนะแล้วมันก็จะซึมของมันเองไปโดยอัตโนมัตินะครับมันจะซึมของมันไปโดยอัตโนมัติอย่างนี้นะครับ
แต่ตอนนี้ไม่ออกเลยนะ
ไอ้ตัวนี้ไม่ออกเลยครับไม่ออกเนี่ยพี่ก็ครั้งแรกมันอาจจะต้อง มันมันต้องทาเพื่อความมั่นใจหน่อยนะพี่นะเราเราเราคิดอย่างเดียวว่าเออให้มันที่สุดละ พอแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็ทิ้งไว้สามวัน อันนี้ง่ายมากนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมากเลย แค่พี่ตั้งหน้ากรีดแล้วก็มา เดี๋ยวพอครบสามวันพี่ก็มากรีด ดูที่ว่าระบบน้ำยางเขาเป็นยังไง แล้วก็ไอ้ที่มันเคยมีราเป็นจุดๆหรือราดำหรือราสีชมพูอ่ะมันมันจะหลุดออกมาให้เห็นเลยนะ ถ้ามันไหลน้ำยางมันไหลแล้วอ่ะ ถ้าเป็นสีชมพูก็จะเป็นสีชมพูออกมาให้เห็นกับปนกับเนื้อยางเลย แต่ถ้าเป็นสีดำก็จะเป็นสีดำออกมาให้เห็นเลย
นี่ค่ะต้นเดิม ทำเหมือนอาจารย์บอก ไหลดีมาก ขอบคุณมากนะคะ
ลองมีดแรกครับ ลองมีดแรกใกล้จะครึ่งกล้วยแล้ว